สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้พาป้าป้ามาทะเลค่
ทะเลที่ไหนเนี่ย
ะทะเลนนท์ค่ะนนทบุรี
ทะเลนนท์ก็อยู่หลังบ้านเราแต่เราก็ไม่เคยมาสักที
ใช่
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรามา
ใช่
นี่นี่ดูป้าป้า แล้วเป็นครั้งแรกแล้วก็ ต่อไปจะมาวันไหนเราก็ไม่รู้นะ
เพลงกูพังหมดแล้วเนี่ย
นี่ก็คือมาให้ดูบรรยากาศหน่อย เรามาดูอาหารที่เราสั่งมากินกันวันนี้นะว่ามีอะไรบ้าง
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคังราคาอยู่ที่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
อันนี้ก็แป๊ะนะ
แล้ว ราคาอยู่ที่
สองร้อยแปดสิบ
แล้วไก่ทอดตรงนู้น
ร้อยยี่สิบ
แล้วหอยแครงลวก
ร้อยยี่สิบ
แล้วหอยนางรมยำ
ร้อยแปดสิบ
แล้วข้าว
ร้อยห้าสิบ
ข้าวถั่วเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
เหรอ โอเคราคาก็ยังแอบแรงไปนิดนึงนะ
จ้า
ในระแวกใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแอบแรงไปนิดนึงในความเป็นจริงอะ
แต่ก็ได้อยู่
แต่ก็เราโทรสั่งโทรอะไรก็มีค่าบริการส่งรอบละยี่สิบบาท
ใช่
ไม่ได้ส่งฟรีนะครับถ้าเรานั่งที่แพแล้วเราก็สั่งอาหารมากินเนี่ย จะโดนค่าส่งมายี่สิบบาท อย่างพวกอาหารเครื่องดื่มพวกอะไรพวกเนี้ยห้ามนำเข้ามานะครับเพราะเราต้องมาสั่งกินข้างใน เราไม่สามารถที่จะนำเข้ามาทานเองได้อะไรได้เหมือนทะเล เป็นไงแม่รสชาติเป็นไงแม่อ๋อ
อร่อยค่ะ
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้
ป้าพร เป็นไงรสชาติ ป้าภัยดีไหม
ดีไหม
อ่าป้าออป้าเอี้ยงหาแกงส้มเหรอ แกงส้มแปะซาเปล่า
ไอ้ตา
นี่ตัวเท่าไหร่ปลาช่อนตัวโตนี่ตัวเท่าไหร่
ร้อยสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบโอเคก็ตอนนี้ปลาช่อนมันก็ตัวหนึ่งโลหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วเนาะร้อยแปดสิบอะโลหนึ่งอะ ก็ถือว่าราคาก็ปกติครับทั่วไป นี่ครับ <coughs> ป้าป้ากำลังกินอาหารกันยังเลยอร่อยนี่นั่ง กินกันอยู่ชิวตอนนี้ลมกำลังพัดแรงเลย ลมค่อนข้างเย็นมากดูบรรยากาศนะครับส่วนป่าอากาศส่วนรวมนี่ ตรงนั้นก็จะเป็นบึงน้ำ โอ้ยลมมันแรงอะไรขนาดนี้
หอยแห้งหมดแล้ว
ตรงนี้เป็นบรรยากาศของแพกลางน้ำ แพกลางน้ำนี่มีอยู่ประมาณร้อยแปดสิบหลัง เสาร์อาทิตย์ต้องเข้าคิวจองเพราะว่าต้อง ต้องรอเพราะว่าคนมาเที่ยวเยอะไม่พอนั่งกัน ครับผมสำหรับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ว่าเป็นซุ้มไม้ไผ่เนาะ ให้นั่งแต่ละซุ้มแต่ละซุ้ม แต่วันเสาร์อาทิตย์เราไม่แน่ใจว่า ราคายังไงนะถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือนั่งทั้งวันเนี่ยประมาณสองร้อยบาท แล้วก็มีโซนที่ว่าเป็นร่มเป็นอะไรให้นั่งแล้วก็มีเตียงผ้าใบ แต่สำหรับตรงเนี้ยที่ของเล่นเนี่ยก็คือว่า ซื้อเสื้อตัวหนึ่งไม่ใช่ซื้อก็คือว่าเช่าตัวหนึ่งก็ แปดสิบบาทสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ทั้งวัน เครื่องเล่นก็มีเยอะมีเยอะมากครับก็มีพวกสไลด์ดมสไลเดอร์นี่ครับกฎระเบียบต่างๆเนาะก็ มีอะไรราคาอะไรยังไงอยู่ตรงนี้ เวลาเข้ามาก็ จะมี คนแนะนำเนาะว่าอะไรคืออะไร ก่อนเข้าก็ต้องเสียค่าจอดรถนะยี่สิบบาทต่อคัน นี่ครับก็คือป้ายนี่ก็คือตรงนี้เป็นหาดทรายหาดทรายที่ว่า คนน้อยเขาก็ไม่ได้กาง แต่ถ้าคนเยอะเขาก็กางก็ดูการเล่นน้ำสนุกสนาน นี่ดูวิวทิวทัศน์สวยงามเนี่ยครับเครื่องเล่นเยอะมากถามว่าถ้าเราไปเล่นน้ำไปอะไรเนี่ยคุ้มไหม คุ้มกับการที่ว่า ค่าแบบว่าเช่าเสื้อแค่แปดสิบบาทแล้วสามารถเล่นได้ทุกอย่างแล้วเล่นได้ทั้งวี่ทั้งวัน ก็ไปเล่นก็คลายร้อนดีครับผม ครับสำหรับ การมาเที่ยวที่หาดเติมรัก